แล้วคราวนี้ผมจะ <gasps> Oh my god ใช่ครับ วันนี้ผมทำให้เกม Minecraft กลายเป็นเกมกาชาครับ และถ้าคลิปนี้ถึง 3,600 ไลค์ เดี๋ยวผมจะแจก plugin นี้ไปให้ได้เล่นกัน แล้วก็คนส่วนมากที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe ให้กับช่องผม ถ้าหากชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ เอาล่ะ เราไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราได้สร้างโลก Minecraft ขึ้นมาใหม่นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการตัดไม้ทำลายป่าถูกต้องไหมครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะทำตอนนี้เลยโอเคครับ อย่างน้อยตอนนี้ดวงก็อยู่ข้างผมนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็แน่นอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ประหลาดๆขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองดูกันนะครับ ว่าผมได้สร้างเหตุการณ์อะไรเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับ แล้วอ้าวเมื่อกี้ต้นไม้หายไปทั้งต้นโดยที่ไม่ให้อะไรผมกลับมาเลยครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการตัดไม้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมและการตัดไม้เนี่ยก็จะมีโอกาสตามนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าผมแบบบางทีก็ได้ไม้เยอะบางทีก็ไม่ได้ไม้อะไรเลยนั่นเองนะครับแต่บางทีก็คือแบบต้นไม้หายไปทั้งต้นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราได้ oak plank นะครับเราก็ต้องสร้างโต๊ะ craft นั่นเองนะครับอุ้ยโชคดีว่ะรอบนี้ผมได้โต๊ะ craft 2อันด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่คราวนี้นะครับดวงผมยังจะอยู่กับผมหรือไม่นะครับอุ้ยผมว่าไม่อยู่กับผมแล้วนะครับก็แน่นอนนะครับบางทีเนี่ยก็จะมีโอกาสที่เราแบบดวงแย่ๆบ้างนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอย่างเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับเรามาลองสร้าง pickaxe กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไปขุดเหมืองกันนะครับ เยี่ยมครับเราได้2 pickaxe นะครับแต่ก็แน่นอนนะครับถ้าหากคุณโชคดีมากๆนะครับคุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับไอเทมทั้งหมด65อันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วคราวนี้ผมจะ <gasps> Oh my god <laughs> ก็โอกาส 1% นะครับที่เราจะได้ตัวของไอเทมแบบ65อันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็นั่นแหละครับ <laughs> มันเป็นเรื่องของดวงอะเนาะหลังจากที่เราได้ craft ของพร้อมไปขุดเหมืองแล้วนั่นเองนะครับเราก็ทำการเริ่มขุดเหมืองกันเลยดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าคุณโชคร้ายนะครับก็แน่นอนตัวของดินหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณกำลังขุดอยู่นะครับก็จะมีโอกาสระเบิดแบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโดยปกตินะครับคุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้ตัวของไอเทมที่คุณควรจะได้เนี่ยเยอะกว่าปกตินะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ตัวของ cobblestone 3อัน 5 อันรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับก็อย่าลืมเรื่องของการระเบิดด้วยเนาะแล้วก็หลังจากที่เราได้ทำการสร้างอาวุธแล้วก็พร้อมชุดเกราะของเราแล้วนั่นเองนะครับเราก็พร้อมที่จะไปสู้กับ monster แล้วนั่นเองและแน่นอนนะครับการตี monster เนี่ยก็จะมีระบบกาชาเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวผมโชว์สู้ซอมบี้มือเปล่าเลยครับนี่นะครับซึ่งบางทีนะครับเวลาเราตีเนี่ยเลือดมันก็จะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับหรือบางทีเนี่ยเวลาเราตีมันก็อาจจะเลือดกลับมาเต็มเท่าเดิมก็ได้นั่นเองนะครับคราวนี้ผมลองสู้ด้วยไข่ซอมบี้แล้วกันนะครับเนี่ยอย่างเวลาเขียนว่า entity has regenerate to max health แปลว่าเลือดของซอมบี้เนี่ยมันกลับมาเท่าเดิมแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตัวนี้มันโชคดีว่ะตัวนี้มัน มันได้เลือดเต็ม2รอบแล้วนะครับเมื่อกี้ แล้วก็แน่นอนนะครับ บางทีเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะแบบ one hit แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็คือสุ่มตีทีเดียวนะครับเบาะตายไปเลยทีเดียวนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลังจากที่เราขุดเหมืองเสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าเราสร้างบ้านเสร็จแล้ว เราก็ต้องทำการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ถูกต้องไหมครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับ เราก็หนีไม่พ้นแน่นอนกับการผสมพันธุ์สัตว์นะครับ และแน่นอนเวลาเราผสมพันธุ์สัตว์ทุกรอบนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์เกิดลูก 2 ลูก 3 ลูก 5 ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งสำหรับตัวของตารางโอกาสที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับ ก็มีตามนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมโชคดีมากๆนะครับ ก็มีโอกาสได้ลูก 5 กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ แต่ที่นี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ มีโอกาสที่พ่อแม่มันจะตายแบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องที่เศร้าสำหรับตัวของน้องแกะนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าแกะเนี่ยมันแบบอยู่เต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับ ผมว่าเราควรจะสร้างคอกแกะให้กับมันหน่อยดีกว่านั่นเองนะครับ เราจะได้แบบมีพื้นที่เก็บแกะไว้หน่อยนะครับโอ้แล้วก็แน่นอนนะครับ เวลาคุณวางบล็อกอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรประหลาดๆขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชม และแน่นอนสำหรับตัวของตารางโอกาสที่สามารถเกิดได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมเอาละครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ เหลืออีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้พูดเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการยิงธนูนั่นเองนะครับผมโดยปกติแล้วนะครับ เวลายิงธนูเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะมีบางทีนะครับที่แบบ ธนูของเราเนี่ยเวลายิงไปมันจะติดไฟนะครับ อย่างอันเนี้ยมันคือธนูปกติเลยนะครับ ผมไม่ได้ enchant อะไรเลยนั่นเองนะครับ และแน่นอนโอกาสที่จะเกิดไอเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยก็ตามตารางนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็เวลายิงธนูนะครับ ก็แนะนำว่าระวังกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสตั้ง 1% นะครับที่จะทำให้ธนูของเราเนี่ยอยู่ดีๆหายไปเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แต่โอกาสถามว่าเกิดได้ไหมมันก็เกิดได้ยากมากเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็นั่นแหละครับสำหรับตัวของคลิปนี้นะครับก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดปุ่มไลค์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่องผมกันด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้สนุกกับการเล่น Minecraft กาชาอันนี้นั่นเองนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็คงขออำลากันไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีวันศุกร์ตอน 4 โมงเสาร์อาทิตย์ตอน 9 โมงเช้านะครับผมโอเคผมไปละ สวัสดีครับ โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ